นี่เราก็เดินทางมาแต่เช้าครับ เดินทางมาจาก ชุมแพครับแล้วก็เดินทางเส้นทางนี้ เราเดินทางมาที่เส้นทางสาย 12 ครับ มุ่งสู่จังหวัดเลย ครับ เส้นทางนี้น่าขี่ครับอากาศเย็นเลยผ่าน อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับผาแดงอะไรพวกนี้ครับ บรรยากาศดีครับแถวนี้ครับ ข้าวกัน แถวนี้ครับ เรียกปากช่องอะไรนี่ อ๋อ ชมวิวปากช่องหล่มสักครับ ครับหมูนี้อากาศเย็นมากสบายเลยขี่มา นี่เราก็ ขี่คันนี้มาครับ มาคันนี้ ST ก็เดี๋ยว สั่งอะไรกินครับนี่ พี่จิตรเป็นไงบ้างพี่จิตรเย็นไหม เย็นไหมพี่จิตร
นิดหน่อยแต่หนาวมือเลยวันนี้ใช้ได้อยู่
นิดหน่อย แต่โอเคนะ
วันนี้ใช้ได้อยู่
วันนี้อากาศดีครับสบายเลย นี่เดี๋ยวก็มานั่งสั่งอาหารกิน เรียกน่าจะเป็นจุดชมวิวปากช่องหล่มสักเพชรบูรณ์ครับ นี่ซุปน่ากินเลย เอาเส้นเล็กน้ำมีไหมครับ เส้นเล็กน้ำครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวดีกว่านี่ ตะวันแดงด้วย ตะวันแดงผับปะวะเนี่ยฮะ เนื้อครับเนื้อ นี่ตะวันแดงเนี่ย ร้านอาหารก็ ตลอดข้างทางมีนะครับเยอะแยะ เป็นก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนี่ว่ะ อุ้ยนี่อะไรเนี่ยพี่นี่เนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้อวัวครับ
อันนี้เนื้อวัวครับ
เนื้อวัวทรงเครื่อง
เหรอ
ย่างคลุก
พี่จิตรลองพี่จิตร <laughs> โอ้โหผมนึกว่าเนื้ออะไรนึกว่าตากอะไรอยู่ อ๋อนี่เนื้อวัวทรงเครื่องเนาะ เอาขายไงครับเนี่ย
ขีดละ100ครับ
เอาขีดหนึ่งเนี่ย ครับไปลองครับ เนื้อวัวทรงเครื่องครับนี่ แปลกเลยเนื้อวัวทรงเครื่องนี่เลยเนี่ย นี่ก็ อันนี้ควายหนังควายครับ
ครับหนังควาย
ทำอะไรครับเนี่ยย่าง
ย่างแล้วก็ ทุบ
ที่ร้านทำให้ไหมครับ จะต้องไปทำเอง
มันก็เขาซื้อไปอ่อมบอล
อ๋อแล้วถ้าย่างกินตอนนี้ได้ไหมไม่ได้นะ
ขี้เหล็ก ได้ครับ
พี่ทำให้ป่ะ ขายไงครับเนี่ยเยอะไปไหมเนี่ย
มันข้อหนึ่งก็20 บาทครับ
เอาสัก3 อันได้ไหม
ครับ
ครับ
ได้เลย
นี่ได้หนังควายย่างแต่เช้าเลย <laughs> ได้หนังควายย่างแต่เช้าเลยครับ อาหารเช้ากินกับกาแฟเดี๋ยวพี่จิตกินกับกาแฟ เดี๋ยวพี่จิตกินกับกาแฟหนังควาย <laughs> ของกินเยอะครับนี่มะขาม นี่เราเข้าตัวเมืองเพชรบูรณ์แล้วเนาะ มีตลอดแนวบรรยากาศดีครับ นี่เพิ่งเคยเห็นกันครับตากเนื้อแบบนี้ เนี่ยพี่จิตรยังไงผมสั่งนี่นะพี่จิตรกินกับหนังควายกินกับเนี่ยกาแฟเนี่ย
มีครับกาแฟก็มี
นี่หนังตากเลย
ครับ
นั่งกินข้าวเลยก็เดินทางกันต่อครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้เดี๋ยวผมไปดูจุดชมวิวก่อนดีกว่า จุดชมวิว <coughs> นี่จุดชมวิว
ที่นี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยเนาะ
เดี๋ยวดูนะ นี่ครับบรรยากาศดีเลยโอ้โหนี่ เขาปากช่องหล่มสักครับมีห้องน้ำพร้อมเลยพร้อมเลย มีนกยุงด้วยเห็นนกยุงนะ ใช่นกยุงไหมเนี่ย ครับเดี๋ยวผม ถ่ายวิวดูตลอดแนวสวยนะครับ นี่อากาศขับมาเย็นมากสบายเลย เดี๋ยวนั่งกินตรงนี้เลย โหวิวดี สบายเลยไง เขาทำหนังควายครับ มาย่างแล้วมาเผาอ๋อนี่ อันนี้เนื้อทรงเครื่องทุบใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เนื้อทรงเครื่องทุบครับนี่
อันนี้คืออะไร
ต้องมาลองครับเนื้อทรงเครื่องทุบ
อ๋อโอเค
นี่หนังควายเผานี่
เออหนังกำลังเผา
นี่ครับนี่วิธีการทำครับไปดูนะครับ นี่หนังแผงๆนี่มาขีดละ100แล้วก็มาย่าง
ลองชิมดู <laughs> ก่อน
ย่างแล้วก็มาทุบโอ้อร่อยเลยจิตลองไหม
เอาดิอย่างนี้จะอร่อยกินได้พี่ รออะไรกินที่ชีวิตพี่มันไม่แปลกแปลก
นี่ นี่ก็มาหนังควายเผาครับนี่เผาแล้ว
ใช่ ส้มตำยังไม่กล้าเสี่ยงครับขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไปกลางทางแล้วชีวิตลำบาก
ถึงกับขี้ในเขานะ
ตายเลย
<laughs>
เกี่ยวอะไรพี่
เส้นเล็กเนื้อ นี่วิธีการทำครับนี่ เนื้อส่งเครื่องเดี๋ยวพี่จิต
อันนี้มีพวกขอแต่
กินกับกาแฟ
เอ็มร้อยไม่มีนะ
ปลาย่างก็น่ากินครับ
อ๋อใช่ครับ
นี่หนังควาย นี่วิธีการทำนี่เผาแล้ว เตรียมทุบวุ้นนี่ขีดนี่ก็เยอะเนี่ย
นะ
เยอะนะครับเนี่ย ขีดละ100 โลมาละพันนี่ครับวิธีเนี้ย เอานี่อันนี้มาอันนี้อันนี้มาแล้วก็มาย่าง เอามาย่าง กินกันฟันแตกแน่เลย <laughs> หนังควายจี
ดูฟันพ่อค้าก่อน
หนังควายแน่เลยวันนี้
ยำว่าได้แล้วครับ ไปหมดแล้ว
พ่อค้าแอบกินหนัง
อันนี้รังต่อครับเนี่ย
นะ
ใช่ไหมรังต่อไหมเนี่ย
ครับรังต่อ
โอ้รังต่อเป็นเริ่มเนื้อพี่
ฟันพ่อค้าก็ไปหมดแล้ว
10 กว่าปีครับเนี่ย
อ้าวทำอะไรเนี่ย
รัง อ๋อ
ค้าก็60 กว่าปีแล้ว
จิตไอเดียร้อนไหมนี่
ลองชิมดู
พอทุบมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่ขีดหนึ่ง100เยอะมากเลยเนี่ย
ของเราใช่นี่ของเราป่ะ
ใช่ของเราเนี่ย100เนี่ย เก็บไปกินที่รถ ขี่ไปกินมาแก้ง่วง ได้ไหม นะ อร่อยอร่อยได้พี่นะ เจ็บบอกยออร่อย นี่ปกติกินเนื้อสดนะนี่มากินเนื้อแห้ง
โอ้โห แค่รูปๆคำๆเนื้อสดมั้ง ผมคนเรียบร้อย
แหมไม่จริงมั้ง กินกับข้าวกำลังอร่อยครับ เยอะครับ100เพียบเลย นี่มันตัวเด็กน่ารักเลยเว้ย เอ๊ะ นี่หมาเลี้ยงไว้ครับลุงนี่เลี้ยงไว้เหรอ อ๋อเหรอ
เอามาตัวเล็กๆ
เออ เอาไปกินข้าวดีกว่า ควาย นี่เผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เคาะครับเคาะแบบนี้เนาะ ตัวอร่อยอย่างเนี้ยเนี่ย ครับนี่ลุง พี่เขาเคาะแล้ว นี่ทำกันง่ายๆนี่เห็นอย่างนี้ เดี๋ยวทุบอีกทีครับ นี่ไหม รู้เรื่องกระเบื้องแตก ที่การทำนี่เห็นไหม นี่ก็หั่นละเป็นชิ้น โอ้น่ากินเลยเนี่ย <laughs> น่ากินครับ เดี๋ยวพี่จิตรกินกับกาแฟแกบอก กินแก้มกาแฟเลยปังโก เรียบร้อยครับ อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวดูหนังควายได้ไหมครับตอนนี้ เดี๋ยวพี่จิตรกินกับกาแฟ นี่เลยจิตมาแล้วพี่ กินกับกาแฟนี่ คิดว่าเป็นปลาท่องโกะเลยกัน <laughs> ฮะ
โอ้มันชิ้นหนึ่งเลยเหรอชิ้นอย่างนี้แล้วมันจะต้องฉีกไง
ฉีกเลยเดี๋ยวเป็นก้อนๆเนี่ยนี่มันเขาสับข้อมาแล้ว กินปลาโกะนี่ นี่ปลาท่องโกะนี่
อืม เค เค กินไหวไหมเนี่ย
ได้แล้วครับนี่กาแฟ หนังควายจีนี่ <laughs> มีจิ้มด้วย มีจิ้มด้วย <laughs> โอ้โห ได้นะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหวันหาเขาเลย ว่าแล้ว
กีดังกึบนี่ฟันแทบแตก <laughs> เอ้นี่น่าจะครบทริป14 วันพอดีไอ้3 ชิ้น
ไม่ไหวแล้วพี่
โอเคเดี๋ยว เรียบร้อยแล้ว ฟัน
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ยอม เดี๋ยวฟันหักไม่คุ้ม ได้ไม่คุ้มเสีย ยอมแพ้ยอมแพ้
สะพานที่2ครับตรงนี้ จุดชมจุดหนึ่งที่สวยๆนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ ผ่านมานี่ ของขายมั้งครับตรงนี้